สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่ 8 กรกฎาคม 2564 วันนี้จะมาสอนสูตรยี่กีเว็บ Lotto VIP ก็สูตรก็จะไม่ยากนะคะ สูตรวันนี้ก็เอาหน่วยบน บวก 2 ก็มาเริ่มสูตรกันเลย ผลนี้จะเป็นผลของเว็บ Lotto VIP ของวันที่ 8 เราจะนำหน่วยบน หน่วยบนจะเป็นเลขคงที่ด้วย ซึ่งหน่วยบนตัวนี้เราจะนำไปรูด 19 ประตูด้วย บวก 2 ก็คือ นำ 5 บวก 2 เท่ากับ 7 เราจะได้ 7 ตัวนี้ แล้วนำเลขคงที่ ก็คือ 5 สูตรนี้ก็คือใช้ได้ตลอด ถ้าเป็นของเว็บ Lotto VIP มันจะเป็นสูตรที่ เข้าเยอะที่สุด เท่าที่คำนวณมา ก็เรามาดูผล ของรอบ ต่อไป ผลจะเป็น 1 7 3 5 3 ค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นช่วงเช้าช่วงรอบแรกถึงรอบที่ 20 สูตรนี้จะเข้าบ่อยมาก ถ้าใครเล่น อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางในการคิดเนาะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรง่ายๆ ง่ายมากเลย ค่ะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปค่ะ